ปิ่นปลาเนาะ คือบ่เป็นตากินเลยนะ สบายดีทุกคนที่กำลังติดตามฮัตซงซ่องเบซอซี Channel อยู่เด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซ่องเบซอซี Channel คือเก่าเด้อทุกคนมื้อนี้ซอกะมาอยู่กับเฮือไอนาเพิ่นเนาะทุกคน ซึ่งมื้อนี้เฮาเนาะกะจะมาเฮ็ดกินพัมป่าในเอ็นเนาะทุกคน เนื้อจากว่า พามาหลายๆมื้ออันนี้เนาะได้ฝนตกแบบ่เซาเลยทุกคน มันจะ ตกแห้งเลยจงบ่ฮู้สิออกไปไสเนาะเลยมันก็ คือส่วนเวลาที่ว่างๆเนาะคือ พี่น้องก็ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาก็เลยจะมาเฮ็ด แนวกินอยู่เฮือไอนาเนาะทุกคน ซึ่งตอนเช้านี้สอก็ได้ไปอันตลาดเนาะเดี๋ยวจะเอาขึ้นวิดีโอให้เบิ่งเนาะเพราะว่า ต่อไปซอก็บ่ได้ถ่ายไปนำเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือสองก็ได้กลับมาหอเฮือนแล้วเนาะตอนนี้ก็คือกำลังกับเกียม จะเฮ็ดความสะอาดประมาณนี้เนาะ นี่ส่วนนี้ก็คือบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ มันจะฝนตก ตลอดเลย
ตัวแดงไหนนี่ มันน้ำมันเลยนี่ มันหนาวไอ้โล เปลี่ยนไหนลงมาสุด
และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศบ้านเนาะใน ตอนแรกของมื้อนี้นะเองเนาะทุกคน ซึ่งท้องฟ้ามันก็คือจะเป็นลายๆแบบนี้เลย เนื่องจากว่าฝนตกมา หลายๆมื้อเนาะก็จะเป็น มันก็จะเป็นอย่างที่เห็นแบบนี้เลยเนาะทุกคน ตอนนี้ก็คือซอก็ได้เริ่มขวดมักถั่วดินเนาะ ซึ่งจะใส่ในกันปุ้นเจลนะ เจลหรือว่าเฮ็ดน้ำจิ้มเนาะ น้ำจิ้มบ่ ประมาณนี้เนาะ ก็ จะคนจะคนแบบนี้จนกว่ามันจะสุดเนาะ ตอนนี้ก็คือจะคั่วมะเผ็ดเนาะมะเผ็ดคือเก่าเนาะ อันนี้ก็จะใส่ในกระปุนลบ ปรุงเจลคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง และอันนี้ก็ได้ดังไฟไว้เพื่อจะปิ้งปลานะ โคตร เขาก็จะให้ไฟอ่อนๆก่อนเนาะทุกคน และนี่ก็ได้ปิ้งปลาเนาะ คือบ่เป็นตากินเลยนะ ปรุงตอนนี้ก็คือพร้อมเสิร์ฟแล้ว ตอนนี้ก็คือพร้อมเสิร์ฟแล้วเด้อทุกคน แต่ละคนก็พากันเริ่มกินเนาะ ที่มื้อคือที่เฮาได้กินคอนแซ่บแซ่บแล้วเนาะทุกคนแต่ซอก็ยังบ่ได้ไทยดอนเลยเนาะเนื่องจากว่ามื้อคืนนี้เนาะ คนมันคนจำนวนหลายแล้วก็มันบ่ได้ยินหยังเลยทุกคนแล้วก็อินยาเขาเจ้าน่ะได้เปิดเพลงไว้แล้วก็ได้กินเบียร์ไปพร้อมๆประมาณนี้เนาะก็เลยบ่ได้ให้ดองให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะแต่มื้อนี้สองก็จะมา สืบต่อให้เนาะ จะมาแจ้งให้ทุกคนว่ามื้อคือเป็นหยังคือบ่ถ่ายประมาณนี้เนาะและนี่มื้อนี้สองก็จะมา อัปเดต บรรยากาศบ้าน บ้านเกิดของซอเนาะ ก็จะเป็นแนวนี้เนาะเดี๋ยวจะ พาทุกคนรับชมบรรยากาศตอนเช้าของบ้านให้ทุกคนได้เบิ่งเด้อ และอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศของบ้านนะคะซึ่งมันจะบ่เห็นหยังเลยเนาะมันก็จะเต็มแต่หมอไป หมดเลยเนาะ นี่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อทุกคนก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ซอเด้อเพื่อให้กำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อจ้าทุกคน บ๊ายบาย อี พี หน้าเจอกันใหม่เด้อ บ๊ายบายนะ